เพราะเสียเอาต้มน้องงัวไอเอาต้มน้องงัวมีวะเออมีดิต้มน้องงัวมาให้ปะปูเนะอ้ามึงอยากต้มน้องงัวดรือวกูสั่งให้มึงกดิฮาหมึงเดี๋ยวเราจะมาลองกินระหว่ามันเป็นจังใดเราจะก็คนรวยก็คนมันรวยตสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสายฝนทองปลาเซอร์เซนแนวเนาะ มื่อนี้สายฝนก็อ๋อกำลังจะเกมตัวไปปากเซกับเอ้ยปลาบูเนาะโอ้ยกำลังเกมตัวไปปากเซกับเอ้ยปลาบูเนาะก่อนที่ว่าจะไปปากเซเอ้ยปลาบูก็พาใส่ฝนมาเลี้ยงซีนดาดอร์ท่านผู้ชมโอ้ยกระเป๋าใหม่กระเป๋าใหม่เบิ่งไม่สู่เบิ่งไม่เอาตันแล้วอุ้ยตันแล้วเกือบใหม่เกือบใหม่โอ้เพราะวก็มันรวยเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านอ่านเอ้ยปลาบูเลยแหละเดี๋ยวเขากำลังกินซีนดาดฮานี่ อีบ่าบูฮัตตับมึงมาพี่มาเข้ากล้องน้ำเอื้อยเน่ล่ะโอ้ตายแล้วมันแตกตูสูคือบรรน,นอกบรรน,นอกอ่ะเทพว่า,าบุ๊คไหมตายแล้วเสื้อนี่เท่าไหร่ซื้อนี่ยสามพันห้าพันแมนบอลเป็นมู่กูบ่ได้ด้ยวยคุณ <c ười> บรรน,นอกไปเซ็นได้บุ <c ười> ๊คได้กระเป๋านี้มาจะใสา <c ười> ่กระเป๋าเสียใจด้วยจ้าของจริงนะจ้ากระเป๋ามึงมึงบ่อแม่นมึงซื้อนี่มันมูไม่ยังเงินซื้อแน่นอนแ <c ười> ม่นบอล่เด <c ười> ี๋ยวใครซ, <c ười> ซื้อให้มึง อันนี้หน้าสุดก็ประมาณนี้นอทัฟฟุสโซเป็นไหมเมืองลิงมากเลยไดไปเลยอันนั้นมื่นเทาจะไปอันนั้นน้องแมนมื่นเทาจะไปไซน์คนเขาที่ไปเฮติบูดอยู่ที่ปักซีบอมแยนมีเมืองโขงทีน่าอ๋อแมนว่าเมืองจับประสาทโอเคโอเคตอนนี้เราก็มาสินดานนะคน นั่งแส่ป้าพัดลมมาหลายแท่บาบนใน้ัจจุบันนะสูบๆบ้างเพิ่มๆผัดลมเนี่ยเขาซื้อมายังหลายแทอาแต่แล้วทาตาริต้องเข้าแล้วป่ะเมื่อวานนี้เขาก็กินแล้วมันก็เทอีกโอ้ไม่อยากกระเ,ะเทยคือว่ากินแต่อันนี้นี่มือกูนี้ บัวปลาหมึกให้กูแน่เอาคือมากินกับกูปลาหมึกแล้วก็ย่อแล้วก็อ่าโอ้ยอันนี้ก็ะดึยกุ้งซีนทุกคนอยู่หานี่มีอ่าต้มน้องงัวเด็ดจะผสมนี่ด้วยบอสจะเอาต้มน้องงูไอ้เอาต้มน้องงัวมีวะเออมีเด็ดเอ่อตอนนี้เราก็อ่า สั่งอันอิฮาพาเปิดเฮาสั่งอันต้มนงง่มาให้ป้าบูเนาะอ้ามึงอยากต้มนงโง่หรอกกูก็สั่งให้มึงเลยอิฮามึงเดี๋ยวเฮาจะมาลองกินดูว่ามันผิดจังไดนะทัศนก็คนรวยก็คนมันรวยตกปากเขาจะบอกว่าเขาจะดราม่าเขาจะบอกว่าห้ามเบ้าไทยในเบ้าลาวถ้าก็เบ้าลาวจ้จอยอยู่ดิแล้วก็พูดลาวจ้อยๆอยู่เนาะท่านผู้ชมเบิ่งอห็นทะเลอีบูนี่นะ แรบลิ้นันแลบลิ้นันแลบแลแบลิ้นไข่อมุนอมมุมมกันกินไข่อาแบบที่อ๋อมดื่มนะไข่ไข่นี้ไม่ใช่อุปสรรคมึงมาต่อยันใส่หม้อเด้อมึงกินแล้วยัใส่หม้อที่ห้ามืง เอาแงด่วนต่ออากดลาดแล้วก็จะกินเลยทสอบปากค่ะรศัพกนยับได้ขอเครื่องดองอันตันพริกกปอันนั้นเขาสั่งเพิ่มอีกอนไรอีดวหากินง่ายด้วกูอื่นเขาก็จะไปกินแบบสต๊อกสเต็กนะ ต่อมาเขาก็จะไปกินแบบอาหารอยู่แบบดาดฟ้าแบาบพวกแบบสั่งพัดตาขามได้เหรอแม่มกินดาดฟ้าเขาไปอนอนอยูแฮมสแตรมอ่ะเออพีอ่เซฟนขออนุญาตก,กินก่อนนะทุกผู้ชมจะได้ช่บุษบุอีบูปวเข่าทำงานนี่โดยเฉพาะแต่สาวผมยังม่ได้กินข้าวเมื่อคืนนี้ก็ชวนออกมาก,กินแล้ว อีบูะนะนังว่านังกินต่ำแล้วเบ่แย่ามาออกบ้านคุณเบียกออกเลยเลยมนกเด็ดเบยเข้าใจแหละทีงมานปชวนมันอีกมันไดีออกแล้วแต่แนนกินเลยมันแล้วมันเส็จเลยมันแล้วซะปัดหิูแล้วมันเอียงก็ขึ้นหน้ามันแบบงกินเ <c oughs> ย้ นี๋เราก็สร้างกันน้องงูมาแล้วได้เดี๋ยวเราทำผชมเดี๋ยวเราจะให้พี่น้องงูเนาะต้มน้องงูวันต้องไปกินทอดทางงอนดอกยู่เวียงด้วยก็มีเออเดี๋ยวให้บูกินเวลาต้มน้องงูเนาะกินปลาเซลเมื่อกี้มันก็ต้องกินอ่ะบ้านฉันเลี้ยงงูอยู่แล้วอาหารปล เดี๋ยวเ์เซโปจะมากินต้มน้องงวดครั้งแรกกัท่านผู้ชมบรแม่ครั้งแรกประมาณสิปีแล้วไ่ได้กินอ่นนะนะเดี๋ยว์พาอจะมากินลงมือต้มน้องงวดเนาะน้องงวดท่านผู้สุนอง,งวอโวรแมน หอนแนวดิสู้ตอนนี้รสชาติกูยังโมโหอยู่มูจามาฮอนรสหลักูจะไหลฮะมึงแซ่บแซบมันนุ่มละมุนดีเดี๋ยวให้เอวยปลาโบกินนะบะนี้เบิ้งขอให้เอวยปลาโบกินนะต้มน้องงัวเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้มน้องงัวให้เบิ้งเลย กินต้อมนมันเลยฮนะเออกินต้อ,อนีได้เออเเอียย้ไปปลูกเขาเปน็นคนง่ายๆขนาดที่งูเขาก็กินมาแล้วน้ำปลาอะไรกับน้องงูอะอะไรแซมเาียวกินวะกินวะล่ะล่องเบิร์กลองเบิรงกลองเบิรงอันนึ่งไออันนึงให้มันกินด้วยอาซิลอันนึงลองเบิร์นึงน่งจะขาาดาดึ้นซีดธรรมดานี่แหละ บาเด้ปางเขาแอดเนี่น้องงสับสมแต่บเห็นพวกเปแบบนั้นมาเนอนี่จะแบบนี้โเกินต้มน้องงวทุกคนเบเซลสุดยอดสุดยอดเลยส อ่กันอินแล้วเราก็พากันลินเก็อบ,อ <c oughs> เบ้าไล้ไอ้หามึงเดี๋ยวก็จะตีบ้านมึงเมื่อกี้นี่กาการนันได้หาการอากาก,ก,ก,ก็ุ้ดิเีนี้สมล้านมนหาห <c oughs> ล,ลายเดือนสาล้านกินเ,เกียยังเซียวเ,เกียยังเกียยไม่ <c oughs> เชืยเสปนสไ แฮ็ดเฮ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 ดสร้างบ้านแล้วเป็นรับผู้ชมนเป้ยวเออัดนี้เด้รผู้ชมกินแล้วเราก็ยังซอกรึงเงินงค่าม่เห็นบ่ามเงยออกป้ายวัดโชติโทเดชวานนี้ได้หกสิบอ่กีพูดก็กินสามต้อนวนี้กินน้ำกันนเออขายขายหมามากินี้ได้อันเออขายบากินนี้ได้แปดพบาทเห็นเราไปโต๊ะเขาเนี่ยนะไปโต๊ะขายหมาให้เขาได้แปดพแล้ว เน่เน ah. ่ไปโต๊ะขายไม้ให้เขาได้แปดพันเลยจังวะว่าอันนอยู่เนาะตายาดึงเงินเดือนกันลายนั้นเนาะเสี่ยวเท่าไรอ่ะบินมาเท่าไหร่กิ๊บจ่ายเดี๋ยวโอนให้หลังจากที่แบบว่าซ้อกันแล้วหลังจากที่ว่ากิน ไปกัดซ้อกันไปด้วยกับการจ่ายเงินนะให้ผู้นั้นผู้นี้ออกก่อนนี่ฮ่าแต่บางกินกับบุ๊มีคือว่าคนรวยที่ใส่เงินหน่อยแล้วเดินอ่ะว่าเพื่อบ้านรวยโว้โซไปกินนาซีดดันกับบุ๊มีความสุขตอนกินแล้วแซ่บอยู่มาตอนอันชิจายเงินน่ะพิษกันแล้วโชว์พิษกันเฮ้พิษกันว่าเราป่วยบ้านป่วยเมืองเขาเขากินดัน น้ำกันนะครับจนแนมหน้าระดับหลาหน้าระดับโลกบุ๊มบิเป็นิกัรย้อนอย่างพิพิธกันย้อนอันจ่ายเงินก้อนให้กูออกก้อนไปซั้นแล้วกูโอนให้มาสั้นหายบ้านหายเมืองเขาเด้ถ้าผู้ชมงบรอย่าไปเห็นท่าเทื่ยเดินไปในเด้นอ่าเดี๋ยวห้าวันนี้เ้ากลางซีนีเจ้ากัดเลนเลยเดี๋ยวบอกแม่ถ้าจะไปกินต้อเนี่ยบ่ลราบบ่อจำนะเดี๋ยวนี้นะไปกินต้อไปหาเลาะหาแหล่กินลาวกินเบียร์แหลกเงินกูมีนะาผู้บ่าวได้น้อเฮ้ยถ้าผู้บ่าวน้อยแถวนี้แหละแถวเชื่อมทางนี่แหละไปแล้วว่ะยังเนาะข บายบายคลิปนี้กับเท่านี้แหละทุกคนนะม่นเจอกันอยู่ที่อ่าปากนะาเซนะข้าจะไปสะสรวนอี่่ปากเซ่ประมาณทิศหนึ่งสทิศนะอ่ะคลิปนี้ก็จบเท่านี้อ่าถ้าเ่งว่าว่าคลิปหน้าข้าจะมีอย่างกับติดต,ตามกดซับสไครต์ให้มันหอแสนซับนะฮะตต่มึงเดี๋ยวกูซีอันให้คลิปลงตลอด